เห็นเขาเหรอ ละครพะเพ็งมาเที่ยวนะจ๊ะ เดินตามดัก โอ้ เดินแล้วไอ้บอสไป
มาเล่นบ่
เออ มาเที่ยว
แทนวันเกิดลูกเหรอ
ฮะ
แทนวันเกิดลูกเหรอ
เออ พามาเที่ยววันเกิด ป่าไม้
บ่มีน้ำอะ บ่มีน้ำซ้ำ
อ๋อ วันนี้เขาสิฮู้ว่าวันเกิดตัวเอง
โอ้ แม่บ่บอกลูกนะ
ฮะ
แม่ก็บ่บอกลูกซ้ำ
เออ ก็วันเกิดไง
พลาดเบิด
มันพลาดอีหยัง
เบิดทุกอย่าง
พลาดอีหยังล่ะ
บ่ได้กินเค้กซ้ำ
เอ้า ก็เปิดไปแล้วก็กลับไปแล้วก็เปิดไง ทำวันเกิดไง เราทำย้อนหลังได้ เดี๋ยวทำให้
ฮะ
เข้าไปของไผของมัน
เออ เขาบ่ได้กินเงินเด้อ สาธารณะ มันมีฉีดวะ
บ่
อ้าว
ก็ไปซื้อ บ่มีหยังวะ
นี่เด้ ผู้บ่ได้เอามาบ่
อีหยัง
เสีย
เสียทิชชู่
บ่
บ่ได้ใส่ดอก
เอาคือบ่ถือนำ
บ่ได้
คือสิเข้าห้องน้ำ คือบ่ถือ ลืมบ่ หรือ
ถือไปแล้ว ถ้าบ่ได้เข้า เขาก็บ่ปวด เขาก็บ่ถือ
โอ้ย เอา บอส ไปเถอะนะ
บ่เข้าน้ำ
ใช่ บอสไปเอา ถือใส่กระเป๋าหั่นตัว เอาไป
เอาออกให้ เอาคืนกิน
กระเป๋าน้อย
ถือไปนำตัว เออ นั่นดิ
เดี๋ยวๆ เอาปิ้ง
เอ้ย เอาไปให้ป้าไม้ แล่นไปไว้ แล่น เออ ไปป้าไม้ ไป ไว้
อ๋อ แล่นส่งเฮีย
แต่หัวพามาซื่อๆ ที่เราบ่ลงมา
เออ โทรหามันก่อน
โทรหาแล้วบ่ลงเหรอ
บ่แม่นเราไปก่อนเหรอวะ
มาแต่ที่ว่านอนเนาะ แทนที่จะสิได้ย่าง
นี่น้ำตาลอยู่นี่ก็มี ปลาแห้งน้ำโขง ปลาแห้งแม่น้ำโขง เอา
อันนี้มีกระดาษชู่บ่
เด้
กับสวยปิง
เป็นหยัง เลยไปเอา ไปบักกระโดด โอ้ เอา ที่ไหนบ่ได้เข้ามาวะ เออ เข้าใจล่ะ รถจอดหันเห็นแล้ว แต่ว่าบ่ได้เข้ามาพี่บ่ มาบ่ เข้ามาแน่ บ่แล้ว เราเห็นพ่อแล้ว แล้วอยู่ห้องน้ำ
ถ่ายให้สุด เอาป๊าป๊าไปนะ ถ่ายรูปกับ
แม่กะนาง เอา ครับ ไปเลย
เอาภาพมันคือเป็น อ๋อ แปะ เอาไปเฮือนธงไทยพุ้นน่ะ ไปห้องน้ำว่าซั่นเด้ อึดมาสิไป เออ จังซี่ก็วิวงาม
เอามานำหรือบ่ บ่ต่อบ่ บ่ต่อห้องน้ำ เออ เข้าไปหลัง
บ่ บอกแล้ว บอกแล้ว
โทรไปแล้ว มันยังบ่ทันมา ลูกมันยังนอนอยู่
ไปจะไปกันแล้ว
ไปเราก็นอน ปล่อยเขานอน
เอาเลย
บ่ มันเอาไปเอามันก็ได้ ให้มันอยู่หั่นน่ะ มันบ่แอวหวะ ฮะ
แป๊บเดียวหนึ่งบ่ได้ไกล
บ่ได้ไปโดนปานนั้นดอก มันนอนบ่อิ่มมันแฮงส่อ มันนอนบ่อิ่มมันส่อ นี่ทางเข้าคอนพะเพ็ง ทางเข้าคอนพะเพ็ง เขาปิดฮ้านไปเที่ยว เออ บ่เอาแล้วก็ถือกลับมา